ในภาวะสมองเสื่อมเนี่ย หลายๆคนจะคิดว่าคนป่วยจะมีปัญหามากที่สุดแต่จริงๆแล้วคนในครอบครัวก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กันนะครับหากอาการเป็นถึงขั้นรุนแรงเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ยคนรอบตัวอาจจะเผชิญกับภาวะความเครียดเยอะมาก ส่วนหนึ่งก็คือเครียดกับตัวโรคของผู้ป่วยนะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือเครียดกับพฤติกรรมต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปแล้วจุดแรกเลยที่สำคัญมากคือครอบครัวต้องทำความเข้าใจครับว่าโรคนี้คืออะไร ผู้ป่วยที่มีปัญหาเนี่ยจะมีอาการอะไรได้บ้างแล้วก็พยายาม ทำความเข้าใจตอบสนองกับเรื่องนั้นๆให้เหมาะสม นะครับที่เหลือคือเรื่องของการสนับสนุนนะครับดูแลฟื้นฟูปัญหาของคนไข้ให้เหมาะสมอย่างเช่นการกระตุ้นฝึกสมองนะครับการให้เข้าสังคมนะครับหรือการดูแลกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยที่มีปัญหาสมองเสื่อมเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญนะครับความสะอาดเรื่องโภชนาการเรื่องการออกกำลังกาย ส่วนใหญ่แล้วเมื่อผู้ป่วยมีอาการรุนแรง ปัจจัยสำคัญที่จะฟื้นฟูได้เกี่ยวข้องกับญาติเกี่ยวข้องกับคนดูแลทั้งหมดเลยนะครับ